ย้อนความทรงจำละครในตำนาน ด้วยแรงอธิษฐานกับ 3 นางเอกดังของไทย ย้อนวันวานละครดังอย่างด้วยแรงอธิษฐาน นวนิยายรักจากบทประพันธ์ของกิ่งฉัตร เป็นเรื่องราวของณัฐมนผู้ที่มีความทรงจำในอดีตชาติว่าเธอคือวรดา สาวน้อยผู้ถูกบุคคลในครอบครัวกลั่นแกล้ง และโดนคนรักอย่างกฤษหักหลังจนต้องพบจุดจบอันน่าสยดสยอง และถูกนำมาสร้างเป็นละครโทรทัศน์ถึง 3 ครั้ง ครั้งแรกสร้างในปี 2539 ออกอากาศทางช่อง 7 นำแสดงโดย ตัวศรัณยู และกบสุวนันท์ ครั้งที่ 2 สร้างในปี 2553 ออกอากาศทางช่อง 7 นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ และแพนเค้ก เขมนิจ ครั้งที่ 3 สร้างในปี 2561 ออกอากาศทางช่อง 3 นำแสดงโดย ติ๊ก เจษฎาภรณ์ และมิว นิษฐา